หลวงปู่แสง จันทวังโส สมณศักดิ์ของท่านคือพระเทพมงคลวัชโรดม สถิตณ วัดโพชัย อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม หลวงปู่แสงท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีอายุยืนยาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี เก้าสิบเอ็ด พรรษา ท่านเป็นพระป่าสายกรรมฐาน เป็นศิษย์ของหลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม และสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วน อีกทั้งหลวงปู่แสงยังได้เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโย แห่งวัดธาตุมหาชัย อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนม เมื่อครั้งที่ท่านหลวงปู่คำพันธ์ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ หลวงปู่แสงกับหลวงปู่คำพันธ์ได้ไปมาหาสู่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยือนกันอยู่เป็นประจำมิได้ขาด หลวงปู่แสงท่านมีนามเดิมว่านายแสงวงตาผา เกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่ หก หลวงปู่แสงท่านเป็นชาวบ้านดอนโทน ตำบลก้านเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เมื่อขันอายุท่านได้ สิบเก้า ปี ท่านได้บวชเป็นสามเณรเพื่ออุทิศให้กับคุณตาที่ได้เสียชีวิตไป ท่านได้บวชเป็นเณรที่วัดศรีสำราญ ตำบลก้านเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม หลังจากท่านบวชได้ไม่นานท่านก็อยากสึก แต่ทางท่านเจ้าอาวาสมิยอมให้ท่านสึก อยากให้ท่านอยู่ในร่มกาสาวพัสต่อไป หลวงปู่แสงจึงมิได้สึก หลังจากนั้นหลวงปู่แสงท่านได้ออกเดินธุดงค์ไปยังพื้นที่ต่างๆของภาคอีสาน คือจากนครพนม เดินไปที่ขอนแก่นบ้านไผ่ แล้วก็มาที่สารคามร้อยเอ็ด จนไปถึงอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี รวมระยะเวลาในการออกเดินธุดงค์ครั้งแรกนี้เป็นเวลาทั้งสิ้นเจ็ดเดือน เมื่อไปถึงอำเภอเขมราฐ หลวงปู่แสงท่านก็ได้มีอายุครบบวชพอดี ท่านจึงได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดบ้านแก้ง ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับฉายาว่าจันทวังโส หลังจากหลวงปู่แสงท่านบวชเป็นพระเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้ศึกษาทั้งทางปริยัติและปฏิบัติ โดยได้ศึกษานักธรรมชั้นตรี โท และเอก ตามลำดับ หลวงปู่แสงท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาเล่าเรียน ทั้งทางปริยัติและปฏิบัติ พร้อมทั้งได้ออกธุดงค์ติดตามศึกษาจากพ่อแม่ครูอาจารย์ ทั้งหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา หลวงปู่สิงห์ และพระมหาวีระวงศ์ตามลำดับ จนทำให้ท่านมีความรู้แตกฉาน ทั้งทางธรรมและทางไสยเวทคาถาต่างๆ พร้อมทั้งมีความเชี่ยวชาญและชำนาญในด้านของการรักษาโรคโดยใช้สมุนไพร หลวงปู่แสงท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย อีกทั้งยังใส่ใจในด้านการศึกษา และมีวาจาเทศนาโวหารไพเราะแจ่มแจ้งจับใจ เชื่อกันว่าหลวงปู่แสง ท่านสำเร็จญาณสมาบัติชั้นสูง เพียงท่านจับมือใครท่านก็สามารถรู้ทุกเรื่องของตัวตนของคนผู้นั้นได้ และท่านจะแนะนำแนวทางที่ดีให้แก่คนผู้นั้น จะกล่าวได้ว่าหลวงปู่แสงเป็นพระที่มีสัมผัสที่หกก็ว่าได้ หลวงปู่แสงท่านแตกฉานทั้งทางด้านคาถา อาคม อักขระเลขยันต์ และมีความชำนาญเป็นอย่างยิ่ง และหลวงปู่แสงท่านได้สมญานามที่ลูกศิษย์ลูกหากล่าวขานยกย่องให้ท่านเป็น เทพเจ้าบันดาลทรัพย์ ใครกราบไหว้ขอพรมักจะได้รับความสมปรารถนาเสมอ หลวงปู่แสงท่านได้มรณภาพลงด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุรวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี เก้าสิบเอ็ด พรรษา